สวัสดีค่ะทุกคนของเต็งนะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมแนวแข่งรถกันนะครับ ไม่รู้จะเปลี่ยนชื่อว่าไหมเปลี่ยนชื่อเป็นมินิเลยก็แล้วกัน ถ้าถึง ถ้าถึงยี่สิบซับจะเปิดไม่ถึงไงนะมันจะอยู่ในบ้าน เออ ผมเป็นคนที่เล่นเกมแนวแข่งรถโคตรเก่งไงทุกคน ไม่รู้ว่าผมหลงตัวเองเปล่านะ ที่จะรู้ว่าเก่ง โหลดมาเล่นเกมนี่เนี่ย ผมจะเล่นประมาณ สองตากันและแก้เดี๋ยวพื้นที่ไม่พอ เดี๋ยว ฟึบ เอา speed drifter เนี่ยผมก็ไม่ได้ธรรมดาบอกเลย อ้าว ชนะแล้วเหรอ โฆษณา โอเคทุกคนนะครับไม่ต้องถามนะครับทำไมผมถึงตัดมา โฆษณา มา อือหือระเบิดหมดเลย ฟื้ ผมต้องชนะพวกเขา อ้าวเฮ้ย โอเคแสงนั่นแหละ เอ้า เฉยเฉย อืม แอะ เอ้ยเอาเกิน แต่ไงผมไม่มีวันแพ้เขา ชึบแอะอีกแล้ว อือ ผมจะเป็นราชาแห่งความเร็วให้ได้เลย แอะอีกแล้ว โอเคทุกคนขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเพื่อได้ที่หนึ่งสองตาติดสามนาทีเอง เอาปิดคลิปไม่ได้อีกแล้วทุกคน